بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطاهرين أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรัก ความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับนักเรียนทุกคน ตลอดจนท่านผู้ปกครองทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ครับ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เรื่องที่เราจะ เรียนรู้กันก็คือเรื่องว่าด้วยหน้าที่ที่ลูกพึงปฏิบัติต่อพ่อแม่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พร่ำสอนได้เตือนพวกเราเอาไว้ว่า ข้อที่หนึ่ง จงเชื่อฟังพ่อแม่ในทุกกรณี ที่ท่านทั้งสอง ได้ใช้และห้าม นอกจากใช้ให้กระทำในสิ่งที่ผิดต่อหลักการของศาสนา สิ่งใดก็ตามที่พ่อแม่ใช้ให้เราปฏิบัติ เราต้องรีบทำอย่างเคร่งครัด สิ่งใดที่พ่อแม่ห้ามเราก็ต้องเชื่อฟัง ในกรณีที่พ่อแม่ใช้ ในกรณีที่พ่อแม่ใช้จะต้องไม่ผิดต่อหลักการของศาสนา ถ้าผิดต่อหลักการของศาสนา เราไม่ทำก็ได้ แต่ข้อสำคัญต้องเชื่อฟัง ครับประการแรกเลยต้องเชื่อฟังพ่อแม่ นี่คือเป็นหน้าที่ที่ลูกพึงปฏิบัติต่อพ่อแม่ ข้อที่สอง จงใช้คำพูดกับพ่อแม่ด้วยวาจาที่ไพเราะ และจงอย่ากล่าววาจาด้วยถ้อยคำที่แสดงออกถึงความเบื่อหน่าย พูดกับพ่อแม่ต้องพูดด้วยสำเนียงที่ไพเราะ อย่าใช้สำเนียงที่เบื่อหน่าย รอซูลใช้ให้เราปฏิบัติดีต่อพ่อแม่ นะครับ จะต้องพูดจาดีๆกับคุณพ่อคุณแม่พูดจาที่ไพเราะ นี่คือมารยาท ที่ลูกมุสลิมพึงปฏิบัติให้เคร่งครัด ประการต่อมา ท่านจงยืนให้เกียรติพ่อแม่เมื่อท่านทั้งสองเข้ามาหา และจงจูบที่หน้าผากหรือที่ศีรษะของท่านทั้งสอง นี่คือการแสดงความเคารพ ต่อพ่อแม่ ให้เกียรติพ่อแม่ จูบที่หน้าผากหรือศีรษะของท่าน นะครับ ข้อที่สี่ จูบมือท่านทั้งสอง ทั้งในตอนเช้าและตอนเย็นในวาระสำคัญต่างๆ ก่อนจะออกจากบ้านให้สลามอัสสลามุอะลัยกุม นะครับก็จูบมือ ตอนเย็นก็เหมือนกัน นี่คือมารยาทที่พึงปฏิบัติที่ลูกมุสลิมจะต้องปฏิบัติ และในวาระต่างๆที่สำคัญสำคัญเช่นยกตัวอย่างเช่นวันอีดทั้งสอง นะครับแล้วก็จูบมือท่าน ตอนเช้าตอนเย็น และก็วาระสำคัญสำคัญ นี่คือเรื่องของศาสนาที่ ให้ลูกหลานมุสลิมได้พึงปฏิบัติ ข้อที่ห้าจงรักษาชื่อเสียงเกียรติและทรัพย์สินของพ่อแม่ และอย่าหยิบฉวยสิ่งหนึ่งสิ่งใดนอกจากได้รับอนุญาตจากท่านทั้งสองเสียก่อน ของในบ้าน จะหยิบฉวยไปโดยไม่บอกกล่าวนั้นไม่ได้ จงรักษาชื่อเสียงก็หมายความว่าจงปฏิบัติตนให้เป็นคนดี ไม่เป็นคนขี้ขโมย ขโมยปุ๊บเนี่ยเขาก็จับได้ก็จะถามว่าเป็นลูกของใคร ทำไมพ่อแม่ไม่อบรมหรือไง ทำให้พ่อแม่เนี่ยเสียชื่อเสียงข้อนี้ทำไม่ได้ นะครับจะต้องรักษาชื่อเสียงด้วย พ่อแม่เราเป็นคนดีเราก็ต้องเป็นคนดีถ้าของในบ้านล่ะเราก็ต้องบอกกล่าว หยิบฉวยโดยไม่บอกกล่าวนั้นไม่ได้ ข้อที่หกจงปรึกษากิจการต่างๆกับท่านทั้งสอง ปรึกษาพ่อแม่อย่าไปปรึกษาคนอื่น เรามีปัญหาหรือว่าสิ่งใดที่เรายังไม่เข้าใจหรือคับข้องใจอย่างไรนั้นเราจะต้องปรึกษาพ่อแม่ พ่อแม่ก็จะให้แนวคิดต่างๆในฐานะที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราและข้อสำคัญนั้นเขาเป็นผู้ให้กำเนิดแน่นอนเขาต้องหวังดีกับเราแน่ๆ นะครับอย่าไปเชื่อคนอื่น ต้องปรึกษาพ่อแม่ก่อน ข้อที่เจ็ด จงขอดุอาและขออภัยให้ท่านทั้งสองมากๆขอดุอาให้พ่อแม่เราเนี่ยมีอายุมั่นขวัญยืนมีริสกีมากๆอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้อย่าได้ป่วย ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากที่เราละหมาดเสร็จในแต่ละวะกตูในแต่ละเวลาเวลา เกิดว่าพ่อแม่เราได้จากเราไปแล้วไปถึงอายะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปแล้วเราก็ขอดุอาให้ ขอยาอัลลอฮ์จง โปรดยกโทษให้กับบิดามารดาของข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอภาษาไทยก็ได้ แปด หากพ่อแม่มีแขกมาเยือนจงนั่งอยู่ใกล้ๆและคอยสังเกตท่านทั้งสองอย่าใช้ทำการใดๆก็ให้ปฏิบัติด้วยความสุภาพ หมายความว่ามีแขกมาอยู่บ้านเราเราก็นั่งอยู่ใกล้ๆพอว่ามองเห็นไม่ต้องนั่งใกล้ชิดหรอก เผื่อว่าเขาจะใช้ไหว้วานให้เราหยิบนู่นหยิบนี่เพื่ออำนวยความสะดวกหรือว่าให้เกียรติกับแขกผู้มาหาแขกผู้มาเยือน นะครับอย่างน้อยๆเราก็ต้องนำน้ำเย็น มารับรองแขกก่อนอันนี้คือเป็นปกติเป็นมารยาทที่ลูกมุสลิมเรานั้นจะต้องเรียนรู้และก็นำไปปฏิบัตินะแขกมาหาเนี่ยเราก็จะนั่งยกท่ามาส่วนเขาจะมาธุระอะไรเรื่องของเขานะครับเรื่องของเขาโดยมารยาทของเราแล้วเนี่ยเราจะต้องต้อนรับและก็นั่งอยู่ใกล้ๆเผื่อเขาจะใช้ไหววาน แล้วก็เมื่อเขาใช้ไหววานเนี่ยก็ต้องทำด้วยความสุภาพ นะครับอย่าแสดงกิริยาที่ที่ไม่สุภาพไม่ได้ สิบจงทำในสิ่งที่ทั้งสองพึงพอใจโดยไม่ต้องรอให้ทั้งสองเนี่ยใช้ สิ่งใดก็ตามที่อยู่ในบ้านเนี่ยงานการเล็กๆน้อยๆเนี่ย ทำได้ก็ทำ อย่าอย่ารอให้ต้องใช้ทุกเรื่อง บางเรื่องมันไม่ต้องใช้หรอกเรารู้อยู่แล้ว ในบ้านเราเราจะต้องเก็บกวาดอะไรบ้าง เราก็ทำโดยแต่เขาเนี่ยไม่ต้องใช้เราหรอก สิบเอ็ดอย่าส่งเสียงดังต่อหน้าท่านทั้งสอง นะครับอย่ามึงมาพาโวยวายต่อหน้าไม่ได้ มันเสียมารยาท นะครับเสียมารยาท เราต้องพูดจาเนี่ยเสียงต่ำๆอย่าพูดจาเสียงสูงหรือว่าเสียงดังนะครับต่อหน้าท่าน สิบสอง ไม่พูดจาขัดจังหวะขณะที่พ่อแม่พูด หรือไม่ให้ความสนใจในคำพูดของท่านทั้งสอง แล้วเขาพูดเนี่ยเราก็ต้องฟังก่อนให้จบก่อนแล้วเราก็ค่อยพูด หรือไม่ก็สนใจในคำพูดของท่าน ท่านทั้งสองจะบอกอะไรเราทำเป็นหูทวนลมทำเป็นไม่ได้ยินเนี่ย ฮารามนะเราเอาโทษไม่ได้ ต้องตั้งใจฟังและพยายามจะทำได้นะครับทำให้ได้เวลาเขาใช้นะครับอันนี้คือเป็นหน้าที่นะหน้าที่เนี่ยไม่ทำบาปนะเพราะเป็นหน้าที่ ก็ต้องทำ สิบสามจะต้องไม่ออกนอกบ้านก่อนได้รับอนุญาตจากท่านทั้งสอง จะไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ว่าเราจะเล็กหรือเราจะโตแล้วก็ตามถ้าเราเป็นลูกหลานมุสลิมเนี่ยมารยาทจะต้องบอกจะไปไหนขออนุญาต เมื่อเขาอนุญาตแล้วก็ค่อยไป ถ้าเกิดว่าเขาไม่อนุญาตแล้วเราก็ไม่เชื่อฟังเราออกไปเนี่ยเกิดเป็นอะไรไปเนี่ยเสียอีหม่านเลยนะ ดังนั้นจะต้องเชื่อฟังถ้าเขาไม่ให้ไปเราก็ไม่ไป นะครับอันนี้คือมันเรื่องของศาสนา ถ้าเรามีศาสนาในหัวใจเนี่ย เราจะต้องเชื่อฟังและทำไปไปตามนั้นปฏิบัติตามนั้นโดยเฉพาะกับคุณพ่อคุณแม่แต่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่เราจะต้องเคร่งครัดและก็ปฏิบัติให้ได้มากที่สุด สิบสี่ไม่รบกวนในขณะทั้งสองแน่นอนหลับพักผ่อน ถ้าไปทำงานกลับมาเนี่ยรู้วันหยุดเนี่ยเราก็ ให้เขาพักผ่อนก็มาอย่ารบกวนเปิดเสียงดังหรือว่าโทรทัศน์ดังทำให้ท่านเนี่ยไม่สะดวกหรือนอนไม่สบายการที่เขาพักผ่อนเวลาเขารบกวน รบกวนเนี่ยไม่ได้นะครับรบกวนเนี่ยเราต้อง มีไหวพริบหน่อยเขานอนอยู่แล้วเราไปเปิดซะดังเนี่ย บางทีเขาก็ไม่ว่าแล้วหรอกแต่ในใจล่ะคิดอย่างไรนั้นเราจะต้องรู้แล้วก็คะเนว่าเอ้ยไม่น่าเปิดดังเพราะเขาต้องนอนอยู่ อันนี้ไงเป็นลูกหลานมุสลิมเนี่ยต้องเรียนรู้นะเรื่องของศาสนาแล้วก็นำไปใช้ สิบห้าไม่ให้ความสำคัญกับภรรยาหรือลูกมากกว่าทั้งสอง ถ้าผู้ชายมีภรรยาเนี่ย ให้ความสำคัญสมควร ใช่เป็นหน้าที่แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นสำคัญกว่า อย่าให้ท่านคิดว่าเอ้ยเห็นเห็นภรรยาดีกว่าหรือว่าเห็นลูกดีกว่านะครับต้องสนใจเวลาท่านแก่ชราแล้วเนี่ยเราก็ต้องสนใจคอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบหรือว่าทำไมสบายเราก็พาไปหาหมอนั่นคือหน้าที่ที่ลูกจะต้องปฏิบัตินะเขาว่าจะต้องปฏิบัติคือต้องจำเป็นเลยต้องปฏิบัติ สิบหก ท่านอย่ากล่าวหาโกหกและอย่าตำหนิเมื่อทั้งสองได้กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่ให้พึงท่านพึงพอใจ นะครับอย่ากล่าวหาว่า มะโกหกป๋าโกหกเนี่ยเราไม่พอใจ อันนี้ไม่ได้นะครับอย่ากล่าวหาท่านทั้งสอง สิบเจ็ดไม่หัวเราะต่อหน้าทั้งสองโดยไม่มีเหตุอันควร หัวเราะเนี่ยในศาสนาเราก็ไม่ได้ใช้หัวเราะนะ นะนอกจากว่ามีเหตุอันควรหัวเราะก็พอประมาณโดยเฉพาะต่อหน้าต่อหน้าไปหัวเราะไม่ได้หัวเราะ นะเต็มที่เลยเงี้ยไม่ได้ อันนี้เราต้องเรียนรู้นะเราก็ต้องพึงปฏิบัติแล้วก็มีอาดาบอาดาบแปลว่ามารยาทก็ต้องมีมารยาท นะครับ สิบแปดไม่หยิบอาหารที่อยู่ใกล้ตัวท่านทั้งสองมารับประทาน นะเขาจะเสียมารยาทเนี่ยอย่างน้อยต้องขออนุญาตก่อนนะขออนุญาตขอนี่หน่อยมะขอหน่อยป๋านี่นะมันถือถือถือวิสาสะ ยื่นมือไปหยิบเลยท่านท่านนั่งก็นั่งอยู่นะบ้านเราเรียกนั่งหัวโดนั่งอยู่เนี่ย ต้องให้เกียรติ เกียรติยังไงต้องให้เกียรตินะพ่อแม่เราเนี่ยบางทีให้คนอื่นคนอื่นให้เกียรติคนอื่นแต่พ่อแม่ไม่ให้เกียรติไม่ได้ นะเพื่อนให้เกียรติจังเลยแต่พ่อพ่อแม่ล่ะพ่อแม่นะไม่ให้เกียรติอย่าทำให้ท่านรู้สึกว่า เสียใจหรือว่าน้อยใจเราต้องให้เกียรตินะครับหยิบอาหารใดก็ต้องขออนุญาตก่อน แต่ที่อยู่ข้างหน้าเขาน่ะ สิบเก้าอย่ารับประทานอาหารก่อนท่านทั้งสองและจงให้เกียรติท่านทั้งสองในการรับประทานอาหารและการดื่ม บ้านเราก็ไงก็ต้องเรียกนะเรียกป๋ากินข้าวเรียกมะกินข้าวซึ่งเราก็ปฏิบัติกันอยู่แล้วแหละทุกบ้านแหละ นะแต่ให้วันนี้เรียนรู้ว่าอันนี้มันเป็นมารยาท ต้องเรียกก่อนกินพร้อมกันหรือให้เขากินก่อน นะอย่างถ้าอยู่มาอยู่ก็ไม่ไหววางกินเลยไม่ถามไถ่ไม่รู้ว่าใครใครกินหรือยังเลยไม่ถามเลยเงี้ยไม่ได้ ต้องถามก่อนบางทีเขาบอกว่าอ้าวเรียกมะเรียกป๋ากินข้าวแต่เขายังไม่ว่างเขาบอกเอาลูกกินไปก่อนอ่าเราก็ไปกินก่อนนั่นคือศาสนาใช้อย่างนั้นนะครับ ยี่สิบไม่นอนหรือนอนตะแคงในขณะท่านทั้งสองเนี่ยนั่งอยู่ นอกจากท่านทั้งสองเนี่ยจะอนุญาต เขานอนอยู่นะเขานั่งอยู่นะแล้วเราก็ไปนอนนะ ไปนอนนอนตะแคงอยู่กิ้งเกือกกิ้งเกือกเนี่ยแต่ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่ามันไม่มีมารยาทศาสนาบอกอย่างนี้ไม่มีมารยาท มีมารยาท พ่อแม่นั่งอยู่ไปนอนอยู่กิ้งเกือกกิ้งเกือกนะครับอันนี้ไม่ได้บางทีเราอาจจะไม่ได้เคยเรียนรู้มาก่อน นะครับ เราต้องให้เกียรติเกียรติสำคัญโดยเฉพาะกับพ่อแม่เนี่ยต้องถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ยี่สิบเอ็ดไปยื่นเท้าไปหาไปทางท่านทั้งสอง นะยื่นเท้าจะนั่งหรือยืนก็ตามเนี่ยกระทั่งนั่งอยู่แล้วไปยืดขายืดแข้งเราเรียกยืดขายืดแข้งเราหน้าอย่างไม่ได้ เสียมารยาทนะครับ ไม่เข้าไปสถานที่ที่ใดก่อนท่านทั้งสองและไม่เดินนำหน้าทั้งสอง เราจะไปไหนเนี่ยอย่าไปก่อนเดินนำหน้าฉับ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 เลยไม่ได้ คนที่มารยาทต้องเดินข้างหลัง ให้ให้ผู้อาวุโสเนี่ยเดินไปก่อนหรือว่าให้พ่อแม่เราเดินก่อนเราก็เดินตามหลังไปนะครับเข้าไปไหนก็ตามเนี่ยเราก็เดินตามหลัง ยี่สิบสามรีบตอบรับหรือขานรับทันทีในที่ทั้งสองเนี่ยเรียกหา เมื่อเขาเรียกเรา แล้วก็ขานด้วยความไพเราะนะ รีบตอบด้วยความอย่าให้เรียกหานานนักเขาเรียกแล้วก็ขานรับด้วยไพเราะนะไม่ต้องอธิบายมากเขาเรียกขานรับด้วยความไพเราะ ถ้าเราขานรับด้วยเสียงที่สูง ขานรับด้วยเสียงที่ไม่พอใจ อันนี้ฮาราม ศาสนาเราโทษนะ ต้องขานรับแล้วก็ยังไงก็ว่ากัน ยี่สิบสี่ให้เกียรติเพื่อนๆและญาติและเครือญาติของท่านทั้งสองทั้งในยามที่ทั้งสองยังมีชีวิตอยู่หรือเสือว่าเสียหรือว่าเสียชีวิตไปแล้ว เมื่อท่านยังอยู่เนี่ยเพื่อนๆท่านมาคนนี้เพื่อนพ่อเรานี่เพื่อนแม่เราเราต้องต้อนรับ ถามไถ่ด้วยความสุภาพถ้าเข้ามาบ้านก็เลี้ยงน้ำก่อนยกน้ำรับรอง นะครับหรือไม่ว่าเสียชีวิตไปแล้วเสียชีวิตไปแล้ว ก็ยังให้เกียรติลูกเขาอยู่เพราะว่าพ่อแม่นั้นเป็นเพื่อนกับพ่อแม่เราอ่า พ่อแม่ของเพื่อนเราก็มาเป็นเพื่อนกับพ่อแม่เราเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติ ทั้งมีชีวิตอยู่แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว ยี่สิบห้าไม่คบค้าสมาคมกับบุคคลที่ไม่ปฏิบัติดีต่อพ่อแม่ของเรา ไม่ปฏิบัติดีเลยคอยใส่ร้ายคอยจะรังแกเนี่ยอันนี้เราไม่คบด้วยไม่คบค้าสมาคมเพราะคนเหล่านี้มารังแก พ่อแม่เราจะด้วยวาจาหรืออะไรก็ตาม รู้ว่าคนนี้เนี่ยไม่หวังดีต่อพ่อแม่เราเลยเราก็ไม่ยุ่งด้วยนะครับ ยี่สิบหกขอพรหรือขอดุอาให้ท่านทั้งสองให้มากๆขอมากๆเลยโดยเฉพาะหลังจากท่านทั้งสองเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว แท้จริงท่านทั้งสองจะได้รับประโยชน์จากการขอพรนั้นด้วยการขอพร นะครับพ่อแม่ตายไปแล้วเนี่ยเรามาแล้วขอยาอัลลอฮ์ ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้าเนี่ยขอพระองค์เนี่ยยกโทษให้เขาทั้งสองด้วยเถิดขอ นะครับจากอัลกุรอานล่ะเราได้ได้ระบุไว้ในสุเราะห์นิสุเราะห์อายะห์ที่ยี่สิบสี่ว่า ร็อบบิรฮัมฮูมากะมาร็อบบายานีซอกีรอ โอ้ผู้อภิบาลของข้าพระองค์ ทรงโปรดเมตตาแก่ท่านทั้งสองคือบิดามารดาเนี่ย ดังเช่นที่ท่านทั้งสองได้เลี้ยงดูข้าพระองค์เมื่อเยาว์วัย นะเมื่อตอนเล็กๆเนี่ยเขาดูแลอย่างไรเราก็ดูแลเขาในคำแก่ชราขอดุอาให้ถ้ามีชีวิตอยู่ก็ขอให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้มีริสกีมากๆถ้าเสียชีวิตไปแล้วล่ะยาอัลลอฮ์ ขอได้โปรดยกโทษอภัยโทษให้กับบิดามารดาของฉันด้วยเถิด ตลอดจนบรรพบุรุษของฉันที่ล่วงลับไปแล้วขอพระองค์นั้นได้ทรงยกโทษอภัยโทษให้กับเขาเหล่านั้นด้วยเถิดนะครับขอการประจำทุกเวลาหลังละหมาดนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เรื่องที่เราหน้าที่ที่ลูกพึงปฏิบัติต่อบิดามารดานะครับก็มีหลายประการเราก็ส่วนใหญ่แล้วเราก็ทำกันหมดแล้วแหละแต่วันนี้ก็ถือว่าเรามามาทบทวนว่าทุกวันนี้เนี่ยเราปฏิบัติอย่างไรกับพ่อแม่บ้าง นะครับข้อสำคัญนั้นอย่าทำให้ท่านเสียใจทำยังไงก็ได้ให้ท่านภูมิใจให้ท่านดีใจว่าเขามีลูกที่ซอและมีลูกที่ดีนั่นคือหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติเมื่อตอนเล็กๆเขาเลี้ยงดูเราเมื่อเขาแก่ชราเราก็เลี้ยงดูเขา นะครับถามทุกข์สุขดิบไม่สบายก็ต้องพาไปหาหมออย่าไปเกี่ยงคนอื่นเราเป็นลูกเราต้องทำก่อนถ้าไม่ไหวยังไงก็ขอขอความช่วยเหลือจากคนอื่นในลำดับต่อไปนะครับเราเป็นลูกเราต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าอะไรเขาเป็นบิดามารดาเป็นผู้ให้บังเกิดเกล้าผู้ให้กำเนิดเราเราต้องรักและก็เคารพทั้งที่เขามีชีวิตอยู่และก็เสียชีวิตไปแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้นักเรียนนั้นเรียนอย่างมีความสุขขอให้นักเรียนนั้นมีสุขภาพแข็งแรงตลอดจนท่านผู้ปกครองขอให้พวกเรานั้นพ้นจากโรคภัยต่างๆมีริสกีมากๆสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์